เราจะมาดำดิ่งไปหาคำตอบเบื้องหลังภาพจำเหล่านี้กัน โอเคครับ เรามาเริ่มจากจุดที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีที่สุดก่อนเลย ก็คือภาพซาฟารีที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ อย่างอุทยานแห่งชาติมาไซมาราในเคนยา หรือว่าเซเรนเกตีในแทนซาเนีย ภาพจำที่โด่งดังไปทั่วโลกนั่นแหละครับ แต่รู้ไหมครับว่า ภูมิทัศน์ที่เป็นภาพจำเหล่านี้ มันเป็นเพียงแค่องค์ประกอบหนึ่งบนเวทีที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นมาก เหมือนเป็นแค่ฉากเปิดตัวเท่านั้นเองครับ เพราะมันตั้งอยู่บนผืนดินที่มีความสุดขั้วทางภูมิศาสตร์อย่างแท้จริง ทีนี้เราจะมาดูกันว่าเบื้องหลังภาพสวยๆเหล่านั้นน่ะ มันมีอะไรซ่อนอยู่ ภูมิศาสตร์ของที่นี่มันยิ่งใหญ่ขนาดไหนกันแน่ เพราะต้องบอกว่า ดินแดนแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นจากพลังธรรมชาติที่มหาศาลจริง ๆ ครับ ซึ่งเป็นตัวกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างในภูมิภาคนี้เลยก็ว่าได้ โอ้โห เริ่มจากขนาดก่อนเลยนะครับ พื้นที่ทั้งหมดของแอฟริกาตะวันออกเนี่ย กว้างถึง